ฮัลโหล มีเจนจิราคนเดียวเหรอ
ค่ะ แต่ว่าหนูส่งลิงก์ให้เพื่อนแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทำไมเพื่อนถึงยังไม่มาค่ะ
ยังไม่มาใช่ไหม เดี๋ยวอาจารย์ไปดูโอเค number one ก่อนนะ โอเค number one มีหลายคนแล้วเหมือนกัน
อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวหนูทำรอก็ได้ค่ะ
นะ ฮัลโหล ออเมมเบอร์เป็นไงบ้าง <laughs> สมาชิกไปไหนหมดแล้วอ่ะ
ฮัลโหลค่ะอาจารย์
ทำไมดู
เพื่อนน่าจะกำลังทยอยมานะคะ
เพื่อน
กำลังเข้ามาค่ะอาจารย์
เพื่อนยังไม่ตื่นอ่ะ กำลังก็มาตื่นกันยังเนี่ย อ่ะใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ share screen แล้วก็เปิดไฟล์ได้ลิงก์เข้าไฟล์ลิงก์ที่อาจารย์ส่งไปให้ได้ไหมเอ่ย
เข้าได้แล้วค่ะ
จ้าก็
เข้าอะไรแล้วค่ะ
หนูก็ share screen ได้เลย เดี๋ยวอาจารย์ brief ให้กับเจนจิลากับอัชราพรก่อนได้ไหมเดี๋ยวพวกหนู share screen มาก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะอาจารย์คะหนูอะทำใน iPad อะค่ะหนูใช้เป็นเปิดกล้องได้ไหมคะ
ได้ดิทำไมอ่ะ
โอเคโอเค
ควรจะเปิดกล้องกันการประชุมที่ไม่เปิดกล้องเป็นเรื่องที่ไม่ดี
มา
ไหนดูซิ
อันนี้ค่ะ
โอเคครูก็เนี่ยทีนี้วิธีการคืออย่างนี้ครับ เราให้นึกถึงตอนที่ตัวเองอ่ะจะต้องไปค้นหาข้อมูลสมมุตินะครับตัวอาจารย์ก็ได้เวลามี
ค่ะ
assignment ใช่ไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวพวกเราต้องไปค้นหาเรื่องนี้กันนะทีนี้แหละคำนี้แหละครับเวลาพวกเราเริ่มค้นหาข้อมูลเนี่ย เรามีกระบวนการในการทำงานยังไงบอกใบ้นิดนึง
อืม
ตัว start กับตัว end เนี่ยมันเป็นตัวเริ่มกับตัวจบอยู่แล้วภายในวงจรนี้นะครับเราก็ลองดูว่าแล้วเรา
โอ
จะมีอะไรที่อยู่ตรงกลางระหว่างนั้นบ้างแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ มาแพม อันนี้ตัวเริ่มใช่ไหม
แป๊บนึงนะกูมองไม่ค่อยชัด มันมองแบบเอียงกล้องอะ แล้วแป๊บนึงนะกูมองอยู่
ยังเห็นปะ ตัวจบอยู่นี่โอ้ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะแป๊บนึงขอกลับก่อน ตัวจบเดี๋ยวขอดูแผงผัง หกอยู่นี่ ยังไงก่อนดี เริ่มต้นปุ๊บเราก็เริ่มต้นแล้วก็สำรวจเลือกดูไหม
ได้มึงซูมนิดหน่อยเดี๋ยวกูมองไม่เห็นว่ะ ค้างอะมึง
แผนมันจะเป็นแบบเนี้ย
อ่า
เข้าใจปะ
เข้าใจเข้าใจ
มันจะมีหนึ่งแล้วก็จะมีสองสองตัวมีสามมีสี่มีห้ามีหก
สองจุด เออแล้วก็สาม เออ
เออ เราก็จะเอามาว่าไอ้ส่วนที่มันเป็น2.1กับ2.2อ่ะมึงคิดว่าเป็นอันไหน
มึงก็จะโยงใช่ไหม
ใช่ อันนี้
มึงกูขอเข้าไปดูในกลุ่มแป๊บนึงนะกูมองไม่เห็นของมึง
อ่ะ ได้ได้
เออโอเค
แล้วก็มาคุยกับกูแต่เดี๋ยวอันนี้กูแชร์ไว้แล้วเผื่อเวลาที่ไอ้นี่แล้วกัน กูคิดว่าน่าจะเป็นสำรวจเลือกดู
ไม่มึงก็แคปทำอันนี้เสร็จแล้วมึงแคปลงกลุ่มได้ไหม
ได้แต่ว่ามึงไปเปิดในไดรฟ์ในที่อาจารย์ก่อนเพื่อว่ามึงจะได้เห็นแล้วก็จะได้มาช่วยกู
เออเออเออแป๊บนึง
อ้วน ไอ้อ้วน อ่ะแบตจะหมด น้ำได้ยินปะเนี่ย
มันหลุดอ่ะ
ได้ยินนะปะ ฮัลโหลโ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 ล
ได้ยินได้ยิน
เน็ตค่อยดีนะ
นี่นั่งกันอยู่กี่คนแล้วเนี่ย
แต่ไม่ได้ยินใครเลย อืม
เป็นไงเวลาพูดแล้วไม่มีใครตอบรู้สึกไงบ้าง
การดึง เพื่อนเริ่มต้นปุ๊บเราเริ่มต้นเสร็จแล้วใช่ไหมสำหรับเขานะเขาก็คิดว่าเออการเลือกมาการสำรวจเลือกดูดีไหมหรือว่าเราจะ ไอ้นี่ก่อน
เอ้ยกูมองไม่เห็นของมึงอ่ะ ไม่มันคือ
กูบอกว่าให้มึงดูในไลน์
กูดูในไดร์แล้ว
เออและช่วยเรียงหน่อยว่า2.2มันจะเป็นในไหนดีถ้าเป็นเราทำอะ
หนึ่งร้อย2.2อืม อืม
ตรวจตา ครูว่าน่าจะเป็น อันนี้ แล้วก็ดึงสารสนเทศออกมา เหรอ อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แป๊บนะมึงกูไปเจอไฟล์อะไรก็ไม่รู้อ่ะแป๊บนึงอะไรวะที่มันเป็นสื่อการสอน
ดึงสารสนเทศ
พฤติกรรมการ
การเริ่มต้นแล้วก็การสำรวจเลือกดู
เอ๊ะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย นิวกูก็เข้าไอ้ที่มันเป็น ออเมมเบอร์ ที่มันเป็น 1.2.1 อะไรเนี่ยกูเข้าแล้วตอนทำไมมันเป็น
อ๋อแป๊บนึงนะในกลุ่ม
อ๋อกูเจอเออเออ กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เรียง เออ
การแยกแยะ
เออ
หนึ่ง
เอาอะไรสำรวจเลือกดูแล้วก็แยกแยะใช่ปะ
การเริ่มต้น ใช่
ก็ต้องแยกแยะแล้วก็
แยกแยะก็สำรวจเลือกดูเหรอ
แป๊บหนึ่งนะการเชื่อมโยง
ใช่ไหม อย่างเงี้ย
เออ
คู่กัน
สำรวจเลิกดูแล้วก็แยกแยะส่วนอันที่สามน่าจะเป็น
ดึงสารสนเทศออกมา
เออ
อื
อืมเออ
ม
ดึงสารสนเทศออกมาใช่ปะแล้วก็พออันที่สี่น่าจะเป็นการเชื่อมโยงไหม
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
แป๊บนึงนะจะดู
เออเออเออเอ้ยกูดูของมึงแล้วมันก็แบบว่า มันก็เลื่อนไปตามที่ ทำด้วยอะ
เนี่ยเราจะเอาเป็น พอแยกแยะเสร็จปุ๊บเราจะ
เออดึงการดึงสารสนเทศปะ
ดึงแป๊บนึงนะการสำรวจเลือกดูแล้วก็แยกแยะแยกแยะเสร็จปุ๊บก็ดึงสารสนเทศออกมา
ไม่มึง
ดึงสาร
ควรเป็นไอ้นี่ไหมวะ การเชื่อมโยงอะ
การเชื่อมโยงเหรอแล้วเราจะไปต่อไหนอ่ะ
เออยังการดึงสารสนเทศก่อนแล้วก็ ไป เชื่อมโยงพอไปเชื่อมโยงก็ไป ตรวจตาตรวจตาแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็การจบ
แป๊บนึงนะขอโทษนะมันมาหน้าจอมันอาจกูอาจจะแบบไอ้นี่หน่อย
มึงคิดแบบกูไหม เออกูเห็นว่ามึงเลื่อนอยู่
เออแต่แบบกูอาจจะถือโทรศัพท์แบบมองไม่ค่อยเห็นหน่อย
ไม่ไม่ไม่มันเข้าไปในไฟล์ของอาจารย์แล้วก็คือเห็นมึงเลื่อนอ่ะคือกูดูในที่ ไฟล์ของอาจารย์อยู่
เยี่ยมเยี่ยม โอเค
เออ มันเลื่อนอัตโนมัติอ่ะ
ทำไมของกูไม่เลื่อนวะ
เว้ยโทรศัพท์มึงอ่ะ
ดึงสารสนเทศออกมาแล้วก็
ก็สลับหน้าจอไปดิ
เฮ้ยแต่กูว่าดึงสารสนเทศมาปุ๊บ
กูว่ามันต้องเชื่อมโยงก่อนไหมอะมึงเอาตรงอ่ะ
ตรวจ เชื่อมโยงตรงไหน
แป๊บนึงนะ การสำรวจมันแยกแยะ
ตรวจ ตรวจตาการทดสอบ
ก็คือเหมือนประมาณว่าการสำรวจกับการแยกแยะมันคือการเชื่อมโยงไหมอะแล้ว พอเชื่อมโยงเสร็จก็ดึงสารสนเทศออกมาแล้วก็ตรวจตา แล้วก็ตรวจสอบแล้วก็จบปะไม่รู้อ่ะแล้วคือ
ก็คือเชื่อมโยงก่อนเหรอ
เออกูคิดว่ามันน่าจะเชื่อมโยงก่อนนะเพราะว่า มันต้องเอาการสำรวจเลือกมาดูแล้วก็มาแยกแยะแล้วก็ให้มันเป็นเชื่อมโยงกันมึงเก็ตปะ
อือฮึ
แล้วก็แบบค่อยดึงสารสนเทศออกมา
อืม
แล้วค่อยเหมือนดึงจากไอ้ตรงสองตัวไอ้สองส่วนส่วนที่สองออกมาแล้วค่อยมา ออกแล้วก็มาตรวจ
แต่มันมีตรวจตากับตรวจสอบอ่ะมึงเข้าใจปะมันจะเอามาอยู่มันเอามาอยู่ด้วยกันเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ
เออตรวจตาก็ไม่ได้วะ เออไม่
ใช่ไหม
การ
ไม่ไม่
มัน
โยงปุ๊บแล้วก็ตรวจตาแล้วค่อยดึงสารสนเทศออกมาไหม
ดึง การดึงสารสนเทศคืออะไรก่อน
การเหมือนมึงไปศึกษาหาข้อมูลมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ดึงสารสนเทศของเขาออกมา
ดึงข้อมูล แล้วก็เอาออกมา เออไอ้นิวกูคิดว่าการแล้วก็การดึงสารสนเทศออกมาแล้วก็เชื่อมโยง
มันก็เหมือนกับการ copy and paste นั่นแหละ
อืม
อืม
หรืออ่านหรืออะไรก็ตามไง
อืม
อืม อาจารย์คะ
ครับผม
เออหนูขอสอบถามเรื่องโครงการวิจัยหน่อยได้ไหมคะ พอดีที่พวกหนูเอาอาจารย์ที่คณะอะค่ะ
อืม
แต่เขาไม่ได้เป็นครูเคยไม่เคยเป็นครูสาธิตแล้วก็ไม่ได้เป็นครูสาธิตมาก่อนอะค่ะแต่เขาเป็นผู้บริหารโรงเรียนอะ
อืม
แต่หนูทำเรื่องเกี่ยวกับที่เขาสอนอยู่อะ ในหัวข้อที่พวกหนูเสนออาจารย์เลยอะค่ะหนูพอจะ
คือตัวอาจารย์น่ะไม่มีปัญหา ทีนี้ทางคณะเนี่ยเขาถามมาในแง่ว่าเหมือนกับหนังสือเรื่องมันเป็นเรื่องครู แต่คนที่เราจะไปเจอเนี่ยเขาเป็นอาจารย์อย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
อ๋อมัน
เขาก็แค่กลัวว่าเดี๋ยวเสนอคณะแล้วมันไม่ตรงไง
อืมอย่างนี้หนูก็ต้องเปลี่ยนอาจารย์ใช่ไหมอะหนูกลัวเปลี่ยนแล้วหนูกลัวไม่ทัน
ไม่อาจารย์ ตัว ตัวอาจารย์น่ะไม่เห็นความแตกต่างเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือครูอยู่ดีนั่นแหละ เพียงแต่เป็นแค่เรียกคนละแบบถูกไหม
ค่ะแต่คือห
อืม
นูแจ้งกับอาจารย์ที่หนูจะสัมภาษณ์ไปแล้วเขาก็โอเค
ถ้าเขาโอเคก็สัมภาษณ์ท่านได้เลย
แล้วเราอาจารย์คะเราถามในฐานะที่อาจารย์เขาเป็นครูสอน มหาลัยเกี่ยวกับวิชานี้หรือเราสอนในฐานะที่เขาเป็นผู้บริหารหรือเป็นครูที่โรงเรียนอื่นนะคะ
จริงๆมัน
หรือ
ถามได้สองแบบก็คือว่าจะเอาประสบการณ์จากที่ท่านเป็นผู้บริหารก็ได้นะเออไม่ผิดอะไรเราก็เรียนรู้อีก
อ่ะ อื ม
perspective หนึ่งอะไรเงี้ย
งั้นหนูน่าจะเอาจากการที่เขาเป็นผู้บริหารดีกว่า
อืม น่าจะตรงกว่าน่าจะตรงกว่า ให้มันแตะบริบท เด็กปฐมวัยของพวกเรานิดนึงอ่ะ
นิวมึงเลื่อนมาเลยกูดูอยู่ในไอ้ Google ได้เนี่ย
อ่ะ กำลังคิดว่าแป๊บนึงนะสำรวจดูหน่อย
แยกออกมาเป็นการเชื่อมโยง
เรา แล้วเราก็ตรวจตา
ฮัลโหล <coughs> โทษทีนะ <coughs> เดี๋ยวประมาณ 9 โมงเรากลับไปรวมห้องใหญ่นะ
ฮัลโหล ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะอาจารย์
ครับ
อ่ะเพื่อนมาสิ
อ่าฮะ
เชื่อมโยงก่อน
เราจะ
แล้วก็
ตรวจตาตรวจสอบเหรอ
สำรวจอะไอ้ที่มันแยกมาอันนี้มันต้องเราต้องแยกอย่างนี้เลยใช่ปะ
ใช่เนี่ยรูปแบบมันเป็นแบบเนี้ย
ใช่อีแม่
ก็คือ ก็ดูในเน็ตเขาก็บอกว่าเชื่อมโยงอะ
เชื่อมโยงอยู่ตรงไหน
เชื่อมโยงอยู่ตรงดึงสารสนเทศบอ ใช่ไหมอีน้ำมึงตอบสิ
เร็วมึงเดี๋ยวไม่ทัน
ว่าใช่อีน้ำมันเน็ตไม่ดีมั้งมึง
ใจเย็นดิ
ก็คือยังไงสำรวจแยก
ฮัลโหล
เออได้ยินแล้ว
ขายขำสัตว์ขายขำยามเช้า
เร็ว อ้วน เร็วเร็วอ้วน
ก็มีเชื่อมโยงแล้วก็สำรวจมันเรียงมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ยมึงส่งมาในไลน์ดิ
เชื่อมโยง
ใจเย็นเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง
เชื่อมโยงแยกแยะแล้วก็สำรวจเหรอ ไหนดูคนดิส่งมาในไลน์ดิ โอ๊ยปวดคอ
นิวนั้นเราสรุปก็สัมภาษณ์อาจารย์เหมือนเดิม
อ้วน
เออใจเย็นนะ
ปะ
ไม่ <laughs>
เนี่ยนะสรุปเราสัมภาษณ์อาจารย์เนี่ยเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เดี๋ยวกูจะบอกเขาว่ากูจะขอสัมภาษณ์เขาในฐานะที่เคยเป็นผู้บริหาร หรือว่าไงดีวะ
อืม
กูจะได้รีบแจ้งเขา เขาไม่ค่อยเมื่อวานเขาโทรมาหากูตอน
ถึงสาระ ที่
3 ทุ่มครึ่งด้วย
เชื่อมโยงใครอาจารย์เนาะ
ทำไมทำไม
เออ
แพม
ได้ยินไหม
ไปมอป่ะ
ไปโอ้โหมึงถามขนาดนี้กูก็ต้องไปส่งงานไหมล่ะนอนก็เมื่อคืนพวกกูนอนตี 5:30อ่ะ6 โมงดิ
อ้าวนิวไปป่ะ
ไม่อยากไปอ่ะ
ไม่ไปถามเฉย
อีน้ำไม่ไป
มึงทำเสร็จแล้วเหรอแฮม
ฮะกูทำบทสองไม่เป็นมึงแต่กูทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเหลือบทสอง
ทำเสร็จแล้ว
บทสองเขาต้องให้อ่านหนังสือ
เออบทสองกูตายมากคือกูแบบทำไม่เป็นจริงๆคือกูแบบปล่อย
แล้วมึงเสร็จไหมล่ะ
มึงทำแผนเสร็จแล้วด้วยเหรอ
บท เออฮะ
แล้วก็อีแบบประเมินอะนะ
เออเสร็จหมดแล้ว
จริงเหรอทำแล้ว
ไอ้ใหญ่วะ
มึงแผนกูคือมันเหมือนไม่มีอะไรมากอ่ะคือกูคิดคำพ้องจองเองแล้วก็แค่มันแผนกูมันแบบอาหารไงคืออาหารกูมันก็แบบเหมือนมีวิธีทำให้กูอยู่แล้วอ่ะมึงเข้าใจปะแค่กู
อืม
อืม
คิดคำพ้องจองอย่างเดียวอ่ะ กูก็เลยก๊อ
อืม
ไม่กูเข้าใจแต่ของกูอ่ะคือของกูอะทำความสามารถใช่ไหมแล้วเหมือนประมาณแบบกูจะทำแบบสอบถามยังไงทำแบบฝึกหัดยังไงให้เด็กเล่นอ่ะซึ่งมันเกี่ยวกับการเล่านิทานอ่ะมึงเข้าใจปะ
ปมา อ๋อ
กูเลยเออ
อ๋อ
มึงก็ถามอาร์ตดิ
มึงต้องถามแสงพลอยเว้ยแสงพลอยทำเรื่องนี้ แสงพลอยมัน
อาร์ตก็ทำ
แสงพลอยทำเรื่องนี้
แต่พอทำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ทำไมทุกคนทำเสร็จอ่ะ
อีดอกก็ต้องส่งก็เลยต้องทำเสร็จไว้มึง
กูทำไม่เสร็จอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เขาก็เชื่อกูเขาตรวจทุกไม่ทุกคนหรอก อย่างน้อยเขาต้องตรวจอาร์ตและคนแรก
ก็เขาก็ต้องส่งคนแรกไหมล่ะ อ่ะเอางานก่อน วันนี้เขาให้เรียน Online ปะเนี่ย
แม่พวกกูไม่ได้โดนเรียน Online แต่พวกมึงโดนเรียน Online ไม่ใช่หรอแต่พวกมึงก็ไม่รู้ว่ามึงจะมากันปะล่ะ
กูอ่ะโดนเรียนที่มอไม่ใช่หรออันหนึ่งอ่ะ
เออ
แต่กูไม่ไป
มันง่ายเต้า มึงแต่ไม่มีใครเสร็จบทสองนะเว้ยกูถามเพื่อนอ่ะแบบเพื่อนก็แบบไอ้เหี้ยรออาจารย์เหอะทำไม่เป็นอ่ะ
อืมแต่กูอะไม่เสร็จทั้งบทสามทั้งแผนเลยที่
แผน
อืม ทั้งไม่เสร็จบทสามทั้งแผนทั้งนู่นทั้งนั่นทั้งนี่
ก็คือเสร็จบทหนึ่งบทเดียวจบ
จริง
มึงบทหนึ่งนี่กูส่งแล้วกูยังไม่ได้แก้เขาเลยดิคือแบบเขาให้กูกลับมาแก้แล้วแต่คือว่ากูยังแบบ
เสร็จแล้ว ไอ้น้ำเล่นทำในคอมอยู่ปะเนี่ย share screen ให้ด้วยนะ
ใครใครคอม
ตอน present อะ
ไม่ได้คอม
กูก็บอกเขา
มึงกูไม่กล้าไปกูไม่กล้าไป กูไม่กล้าไปมอเพราะกูยังทำงานไม่เสร็จ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกมาเหอะเขาไม่ว่าหรอกมึงเชื่อกู เขา ก็จะแบบโอ๊ยไอ้เหี้ยนาฬิกาปลุกอยู่นั่นอะ ก็เขาก็แค่แบบเดี๋ยวก็ช่วยเราเชื่อกูอาจารย์ตีมึงไอ้เหี้ยเพื่อนมึงเชื่อดิเพื่อนทั้งห้องอ่ะไม่มีใครเสร็จทุกคนหรอก
เออกูจะไปดีปะวะ กูอยากจะไปถามเขาว่าอย่างกูอะอย่างแผนกูอะมันจะต้องแบบเป็นในรูปแบบไม่ใช่หมายถึงแผนหมายถึงว่าการกรอกแบบสอบถามอะที่มันจะมีบทที่สามเห็นปะที่ของมึงมันน่าจะเป็นพวกถ้าคนที่ทำเกมอะก็คือให้เด็กเล่นเกมแบบติ๊กถูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ของกูอะคือเล่านิทานอะกูจะไปติ๊กถูกได้ยังไงวะ
ไอช่องไหน
เวิร์นน่ะเหรอ
เออแบบว่าเป็นกิจกรรมการเล่านิทานแบบกูเป็นเกี่ยวกับความสามารถในการเล่าเรื่องใช่ไหม
อืม
แล้วแบบว่ากูเป็นกิจกรรมการเล่า